เข้าไปไหม
สวัสดีครับมาพบกับช่องน้องเดล ชาแนล วันนี้น้องโมเดลจะมาเพิ่มออกซิเจนให้บ่อปลาหางนก
มัน นกยุ
<laughs> เอาหางนกยุง
ง ใช่นี่
โดยการใช้เรือเป็ดแปบๆติดไหม เอาติดด้วยอ่ะพ่นไปดิเพราะว่าเปียก เดี๋ยวเปียกโหพ่นต้องขยับมาให้อยู่ตรงกลางอย่างเงี้ย โอ้ดูปลาดิมีปลาโอ้มองไม่เห็นปลาเลยอ่ะ โอ้พ่นมีตั้งหลายหัวนี่
พ่อเอฟไม่ส่งปลาก่อนนะตอนแรก
นี่ปลาว่ายอยู่นี่เห็นไหม
โอ้ น้องปลามาเล่นน้ำเต็มเลย
ใช่ปลาเล่นน้ำเต็มเลยไม่มี
นี่ไง นี่ไง
นี่หุยตัวตัวสวยตัวสวยตัวสวยอันนี้คือพ่อพันธุ์ของเรานะครับมีหนึ่งตัวโอ้เดว
อุ้ยมีหางชัวเต็มเลย
นี่ฮะสตัวเลยเร่งเทอร์โบนี่เป็ดเรามีเทอร์โบ
เทวอไหน
น้องเดวไม่รู้
อะไรนะ
เทวอไหน
อะไรวะนี่เทอร์โบกดอีกทีหนึ่งใครดูนะ นี่ เลยสระใช้เทอร์โบไม่ได้อะเทอร์โบมันแบบพอเร่งแรงแล้วมันเลยสระมานี่พอเราพอเราปิดปิดน้ำพุปุ๊บปลาขึ้นมาเต็มเลยหุยดูปลาแล้วดินี่อันนี้คือลูกปลาที่เราเพาะได้ทั้งนั้นเลยใช่ไหมเดียว
ใช่
ใช่ไหมแม่แจ๊บ
ใช่ค่ะ
อ้าวเราตอนแรกเราเอาพ่อกับแม่พันธุ์มานี่พ่อพันธุ์ตัวเนี้ยตัวสีสีเงินเงินหางแดงๆเนี่ยแล้วนอกนั้นเป็นลูกเขาหมดเลยนะแล้วก็มีชุดใหม่นี่
หางสีแดง
อืม
นี่ชุดใหม่ออกมาตัวกระจุยกระจุย
เพื่อนๆจะเห็นไหมนี่นี่ตัวเล็กนิดเดียวเอง
ตัวน้อยนิดเดียวเองเอาเปลี่ยนหัวเปลี่ยนหัวเป็ด เราจะเปลี่ยนหัวเป็ดเป็นแบบอันนี้เป็นแบบอะไรเอานี่พุ่งพุ่งเป็นแบบพุ่งที่แขนเอากด
อ้าว อันนี้มันจะไม่แน่นทุกคนดูดิ
เออเป็ดเขาจะหมุนติ้วติ้วติ้ว
อ้าว น้องเดวจัดการ
เปิดได้ กดไม่ลงโอ้โห
อะไรนะครับ
สแลงเลย มาแล้วเดี๋ยวให้เครื่องเขาทำงานแป๊บหนึ่ง
นี่เดี๋ยวก็ไปงี้ดิ
อ้าว เราช่วยเขาปั๊มก่อน
อืม
มาแล้วจะหมุนแล้วนะ
เอาข้อมูลให้เหรอ
นี่ เขาหมุนแล้วติ้วติ้วเออดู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 หมุนดูหมุนโอ้โหเป็ดเป็นเป็ดมึนหัวแน่เลยน้องเดียว ดูดิดูดิ ฮะเป็ดเป็ดหมุนติ้วติ้วติ้วเลยเดียว
ใช่
ใช่
เอาเดี๋ยวพอ
อ้าว
เดี๋ยวพอ เดี๋ยวพอ
เป็ดไม่หมุนเลยเดียวไปตวัดน้ำนี่หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วดูดิดูดิ เออตัวนี้ดีว่ะตัวนี้หมุนได้นี่หมุนเอาเรือออกจากฝั่งได้ไหม โอ้โห คนดูมึนแทนเป็ดอีกเดี๋ยวมึนหัวยัง
ยัง
ยัง
ตั้งสามรุ่นแล้วอะ
เนี่ยเปลี่ยนเป็นหัวนี้
ใช่ตอนนี้ลูกปลาเราออกเยอะมากเลยมีรุ่นแรกรุ่นสอง
อันนี้รุ่นแรกทุกคนดูดิ
ใช่
นี่
ทุกคนไม่เห็นหรอกตัวเล็ก
ทุกคนไม่เห็นใช่ไหม
มีรุ่นแรกก็รุ่นสองหางยังไม่ออกรุ่นสามเพิ่งออกตัวน้อย
นี่ นี่ เอานี่มาเนี่ยหัว
ๆอ้าวน้องโมเดลจะเปลี่ยนหัวอีกแล้ว ก็เราก็ถอดถอดหัวเป็ดออกมาเลยแล้วก็ค่อยเปลี่ยนไม่ต้องเอาเรือขึ้น
อ๋อจะเป็นน้ำพุแบบนี้
เอ ออันนี้คือเรือพ่นพุ
อย่าได้พ่น
นี่
หูดูดิพ่นเอาละนะอันนี้มันเป็นแบบไหนโอ้ยอันนี้สวย
ว้า ว น้องเป็ดจมน้ำ อ๋ออันนี้พุ่งเฉยๆ
เอ๊ะ ใช่นี่พุ่งออกทุกทิศเลยเออไอ้นี้ดีกว่า เนี่ยช่วยเพิ่มออกซิเจนให้น้ำไงให้ปลา โอ้ปลาถ้าจะสนุกนะดูเลยปลาขึ้นมาว่ายเล่นกันใหญ่เลย ติ้ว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 เลยหมุนไหมตัวนี้หมุนนิดนิด
ก็หมุนไม่
อุ้ยน้ำมันหกออกมา
เรือเรือเขาหมุนเรือเขาหมุน
เรือเขาหมุนนะแต่ตัวเป็ดไม่หมุนหรอกอันนี้หมุนทั้งเรืออุ้ย น้ำมันหกออกมาข้างนอกได้ด้วยเดียวถ้าเกิดเดียวเร่งเทอร์โบอะโอ้ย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 
อ่ะพี่เดินเร่งเทอร์โบ
อ่ะเดี๋ยวเร่งเทอร์โบก็อีกหนึ่งครั้ง โอ้
โอ้
เปียกแม่เจี๊ยบเลย
เปียกหมดเลย
โอ้ยแรงแรงมากเลยเนี่ย ถ้าเกิดเราเอาใส่ตัวหมุนติ้วๆเมื่อกี้แบบเปิดเทอร์โบอะมันต้องหมุนแบบปิ้ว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 แน่เลยน้องเดล
โอเค
โอเค
อันไหนคะ อันนี้เหรอคะ
อันเมื่อกี้นั่นไงเอา
ใช่
เราเราเบาก่อนเราเบาก่อนถ้าไม่
เป็น
บอกก่อนนะ
งั้นนะบุลองถอดออกปุ๊บเอออ่ะถอดถอดหัวออก
อ้าวนี่คือปิดโมเดลปิดทำไม นี่เหรอ
ใช่
เฮ้ยนะ เฮ้ย เร่งสิบอย
<laughs> อันนี้ยังเปิดเทอร์โบก่อนเลขอีกหนึ่งที ไม่ใช่อีกอันนึง นี่อันนี้ไงโอ้โหหมุน
อุ้ย
เป็ดบอกไม่ไหวแล้วโดดลงเรือดีกว่า อ้าวนี่อุ้ย้
โอ
ผมต้องใส่ต้องปิดก่อนแล้วใส่ดีๆก่อนปะ ยังแบบเขายังตั้งหลักไม่ได้
หัว ไม่ตัวนี้เขาไม่ค่อยแน่นอยู่แล้ว
อ๋อถ้าเกิดเราเปิดธรรมดาเนี่ยเขายังอยู่ได้
เราเปิดเทอร์โบ
อ่าถ้าเกิดเทอร์โบอ่ะโอ้โหกระเด็นเลย เอาเป็นน้ำพุไปแล้วอันเนี้ย
แม่เจี๊ยบว่าแบบนี้เพิ่มออกซิเจนสวยกว่า
เออ <laughs> เปียกเลยทั้งเดียวอ่ะ
แบบนี้สวยกว่า
เออนี่เป็นเรือพ่นพ่นน้ำขึ้นมาเฉยๆเลย โอ้เล่นได้หลายแบบนะได้ตั้งสามสี่แบบมั้งเนาะเรือตัวเนี้ย เพิ่มออกซิเจน
เอาไปเอา เอาน้องเป็ดน้อย
คือ เราไม่กล้าสะไม่กล้าถ่ายใกล้นะน้ำมันพุ่งเดี๋ยวโดนกล้องเปียกดูดูดิ นี่เดี๋ยวดู ปุ้ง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 โอ้ ปลาหนีหมดเลย โอ้ลูกเป็ดว่ายน้ำเต็มเลย ลูกเป็ดบอกเย็นสบาย ถามบอกเดวเย็นไหมอย่างเงี้ยเดวเย็นไหมลูกเป็ดเย็นสบายเลยเดวเย็นเมา
น้องได้ยินไหมครับ
เจ็ดอ่ะ
เย็นเอาลงไปครึ่งแขนแล้ว
เอ้ย
นี่ปลาปลาหนีหมดเลยปลาตกใจนึกว่าเป็ดจะมากินปลาหรือเปล่าเพราะว่าเป็ดเขากินปลาเป็นอาหารไง
ให้นะ
ใช
เอ่ อเป็ดเขากินปลาเป็นอาหารไงพอปลาเห็นเป็ดปุ๊บปลาหนีหมดเลยดูดิ
โอ้ย นกกินปลา
นกกินปลา
อ๋อนกกินปลา
และเดวกินเป็ด
นายกิน เดี๋ยวกิน เดี๋ยวกิน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนึกไม่ออก
เดี๋ยวนึกไม่ออกเดี๋ยวจะกินอะไร
เฮ้ย เดี๋ยวกินปลา
เฮ้ยเดี๋ยวกินปลาเอาสรุปเราจะเอาเรือพ่นอย่างนี้เหรอ
ใช่ ใช่
ปูดปูดปูดนี่นะ
ใช่แล้วมาจะมาจะเป็ด แล้ว
และนี่น้ำใสหรือยัง
อันนี้น้ำเริ่มใสแล้วใช่ไหม
โอ้น้ำเริ่มใสแล้วโอ้ทำให้ใสไวมากเลยอะ
ใช่ เนี่ย นี่
น่า
โอ้เรือพ่นน้ำออกข้างนอกหมดแล้วน้ำหกหมดเลย เอาเรือไปไว้ตรงกลางก่อน
นี่เป็ดเป็ดด้วงน้ำ
เป็ดล่วงน้ำเป็ดเขาว่ายน้ำเป็นไหมเป็ดว่ายน้ำเป็นดูดีนอนว่าย
เป็ดว่ายน้ำเป็นไม่เจอไม่จมเลยเห็นไหม
เป็ดว่ายท่ากันเชียงนอนหงายหงายหน้ามองฟ้าหมดเลยเออเป็ดเขาว่ายน้ำเก่งกว่าเดียวอีกเดียวว่ายน้ำเป็นปะ
เนี่ย แก้ว ไม่เป็น
เป็นไหนลองเดียวลองทำท่าว่ายดิสวัสดีครับ
นี่เร็วว่ายน้ำเป็นด้วย
เอ้า ว่ายน้ำเป็นที่ตอนนี้กำลังยืน ลุ้นผลงานกันอยู่สองคนแม่ลูก <laughs> ลุ้นผลงานกับการเปียก สรุปเลยใส่หัวเป็ดไม่ได้เลยต้องให้เรือพ่นน้ำธรรมดาเพราะว่า
ใช่ครับ
เพราะว่าพ่นน้ำออกหมดเลย
มันจะออกนอกบ่อหมดเลยแบบนี้มันจะทำให้น้ำมันใส
น้ำใสแบบใสแล้วหายไปครึ่งหนึ่งด้วย
นะ
<laughs> ดูดน้ำออกจากบ่อหมดเลยดูดิโอ้
มันไม่ได้เปิด
อะไรไปสิ <laughs> กำลังเพลินเล่นน้ำครับช่วงนี้อากาศร้อนดูดูเปลี่ยนหัวเป็ดอีกแล้วเปลี่ยนเองได้ไหมเอาเปลี่ยนเองได้ไหม โอ้ เรือคว่ำ <laughs> เอาเรือพังเลย จมน้ำหน่อยจมน้ำหน่อยโอเคได้แล้วลูกได้แล้วได้แล้วนี่โอ้ทำเองได้ด้วยโหน้องโมเดลเก่งจัง
เป็น เทโบ มะ
ฮะ
เป็นเป็นเทโบ
เอาเอาเทอร์โบเอาเทอร์โบ แมว <laughs> อันนี้เบาเอาเทอร์โบเมื่อกี้แหละถูกแล้วโอเคแรงแล้วลูกนี่โอ้ เป็ดพ่นน้ำทั้งหัวได้ด้วยปิ้วเลยโอ้โหเพิ่มออกซิเจนให้น้ำ ทำให้น้ำใส
ดีอ่ะ
หลังอย่างเดียวลูกเออหันอย่างนั้น
นี่
เอาเปียก <laughs> เอาลอง
<laughs>
เปียกแล้ว
เอ้ย
น้ำสรุปน้ำน้ำน้ำจะใสหรือน้ำจะหมดบ่อ อ๋อรดน้ำต้นไม้ได้ด้วยเอ้ยเห็นไหม เอ้ยเขาเขาท่าดีนะเนี่ยเห็นไหมเราทำการรดน้ำต้นไม้ให้ต้นไม้ข้างนอกได้ด้วยเออแล้วก็บ่อปลาก็น้ำจะใสด้วยเพราะว่าน้ำหมดแล้วเราก็ใส่น้ำใหม่
โอ้
<laughs> น้ำเลยจะใสโอ้ นี่ไงทำการรดน้ำต้นไม้ได้ด้วยน้องเดลเอ้า เป็ดจมน้ำไปแล้วเรือคว่ำ อ๋อใช้วิธีจุ่มอย่างนั้นเหรอพอลอยขึ้นมาปุ๊บก็น้ำเต็มเหมือนเดิมนี่เห็นไหมเป็ดไปด้านข้างอ๋อเขาไปรดน้ำต้นไม้โอ้คราวนี้ต้นไม้คุณแม่เจี๊ยบ งามแน่นอน
นี่แล้วตรงนี้ด้วย
นี่เห็นไหมแล้วก็รดต้นหญ้าเหรอ
ใช่
โอ้เป็ดเขาขยันเนาะเขาพ่นน้ำตลอดเลย
two in one
two in one แม่เจี๊ยบบอก two in one นี่ two three in one เลยรดน้ำต้นไม้ด้วยทำบ่อปลาด้วยแล้วก็เนี่ยอาบน้ำให้เดวด้วย <laughs> แฉะไปแล้ว
ไม่ดี
ฮะแฉะเอ้ย <laughs> แฉะแฉะไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขี้ปลาแปะเต็มหัวเลย <laughs> ขี้ปลาหลุดออกมากับน้ำพุ
เอาเปลี่ยนหัวเป็นหัว
เปลี่ยนหัวเปลี่ยนหัว เปลี่ยนหัวเป็ดหรือเปลี่ยนหัวเดล เปลี่ยนหัวเป็ดอ้าวดึงออกมาเลยครับปึ๋งอ่าแล้วใส่หัวเป็ดอันใหม่เข้าไป ใส่อันไหนใส่อันไหน เอาจมเรือ บุ๋ม โอ้ เออเขาทำอย่างนี้นี่เองง่ายจะตายไม่รู้เหรอคุณแม่เนี่ยโอ้น้องโมเดลเขาทำพ่นออกมาแล้วเอออันนี้สวยอ่ะนี่กลาง
พ่นตรงปากด้วยอ่ะ
เออพ่นออกมาหมดเลยรอบทิศทางเลย พอน้ำเออถ้าใส่น้ำน้อยๆเขาก็จะพ่นอยู่แต่ในบ่อไงไม่ล้นออกมาข้างนอก
เออใช่
เออ เอาปล่อยเขาพ่นเลยครับลูกนี่ โอ้โหพ่นซะปลาหายหมดเลยอะ เรือเขากินปลาไปแล้วหรือเปล่า
ไม่กิน
สงสัยเป็ดที่ลอยน้ำข้างล่างแน่ๆเลยอ่ะ
ปลา ถ้าเป็ดกินปลาหมดเลย ทำไงเนี่ยเอาแล้วเป็ดกินปลาหมดเลยเดียว
ไม่กิน
ไม่กินเหรองั้นเดี๋ยวเดียวกินเป็ดแทน
ไม่เป็นไม่มีเป็นไม่กิน
เป็ดไม่กินปลา
ใช่
ไม่โอ้ยปลาอยู่นี่โอ้ยปลาอยู่นี่อยู่เต็มเลยเพื่อนๆเห็นกันไหมปลาเอาดมดมหาย <laughs> ปลาดำหายไปแล้ว
นี่นี่นี่
โอ้ว่ายอยู่ข้างล่างนู่นเรามีปลาเยอะมากเลย เดลเพลินเล่นน้ำไปแล้วเดี๋ยวปล่อยให้น้องเดลเล่นน้ำกับน้องเป็ดไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้น้องโมเดลและพ่อเอฟเอเจฟขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วบ๊ายบาย
งั้นดอน
บ๊าย
บ๊าย
กล้อง
บาย
บายเดลบ๊ายบายไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแม่บ๊ายบายอ่ะหนึ่งสองสามบ๊ายบาย